จอมพล ป.พิบูลสงคราม เมื่ออยู่ในห้องขังต้องเผชิญกับอะไรบ้าง ภาพ จอมพล ป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงครามรัฐมนตรีและข้าราชการที่มาร่วมในพิธีเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีณวงเวียนใหญ่ธนบุรีเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด จอมพล ป.พิบูลสงครามเมื่ออยู่ในห้องขังต้องเผชิญกับอะไรบ้าง จอมพล ป.พิบูลสงครามเป็นนายกไทยคนแรกที่ติดคุกในข้อหาอาชญากรสงครามหลังพบว่ามีพฤติกรรมเข้าข้างญี่ปุ่นให้ญี่ปุ่นเคลื่อนทัพเข้าไทยและให้ไทยเข้าร่วมสงครามกับญี่ปุ่น ภาพ หลวงพิบูลสงคราม จอมพล ป.พิบูลสงคราม หลังจากถูกจับจอมพล ป.ถูกขังในห้องพิเศษสันติบาลต่อมาก็ถูกย้ายไปโรงพักศาลาแดง ชีวิตจากจุดสูงสุดมาจนถึงวันที่ต้องเข้าไปอยู่ในห้องขังของจอมพล ป.พิบูลสงครามเป็นอย่างไรศิลปวัฒนธรรมจะหยิบยกจากหนังสือความนึกในกรงขังของสังพัฒโนไทยอดีตที่ปรึกษาคนสนิทของจอมพล ป.ที่ถูกจับไปขังด้วยเหตุผลเช่นเดียวกันและต่อมาได้ย้ายไปอยู่โรงพักศาลาแดงด้วยเหตุผลที่ว่าจอมพล ป.อยากมีเพื่อนมาให้ทุกคนได้ทราบ สังเล่าว่าตอนเจอหน้าจอมพล ป.ครั้งแรกหน้าตาของท่านอิดโรยเหมือนกับอดนอนคาดว่าเป็นเพราะต้องอยู่คนเดียวและความเงียบเหงาก็ทำให้ท่านกลุ้มใจเหมือนกับเราเราที่ถูกจับมาจนทำให้นอนไม่หลับ ห้องของจอมพล ป.จะอยู่ริมซ้ายสุดมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสันติบาลควบคุมโดยเฉพาะห้องกว้างประมาณหกเมตรยาวประมาณแปดเมตรหันออกไปยังถนนวิทยุภายในห้องเปรอะเปื้อนมีกลิ่นอับและเมื่อได้พิจารณาดูดีๆก็พบกลิ่นไม่พึงประสงค์กว่ากลิ่นอับนั่นคือกลิ่นที่มาจากถังอุจจาระที่ไม่มีฝาปิดผสมกับกลิ่นกองขยะที่มีทั้งหน้าและหลังห้องขัง กลิ่นเหล่านี้โชยตามลมมาเป็นระยะทำให้ในห้องมีอากาศดีเพียงแค่บางส่วนเท่านั้น เจ้าของหนังสือถึงกับกล่าวไว้ตอนหนึ่งว่านึกสงสารและสลดในชะตากรรมของท่านผู้ได้นำชาติในยุคสงครามล้างผลาญของโลกแม้จะเป็นถึงจอมพลก็ถูกเอามาขังกรงตามโรงพักเหมือนกันจัดว่าเป็นประวัติการของเมืองไทยได้เรื่องหนึ่ง ข้างในห้องขังมีเตียงเหล็กสำหรับนอนคนเดียวเก้าอี้นั่งเล่นสองตัวโต๊ะวางของสองโต๊ะกระเป๋าหนังใส่เสื้อผ้าหนึ่งใบเครื่องใช้ก็มีเท่าที่จำเป็นส่วนใหญ่เป็นหนังสือเกี่ยวกับศาสนาเช่นนิบาตชาดกปัญญาสอชาดกและอื่นๆ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือบุหรี่ภาพจอมพล ป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีกราบบังคมทูลถวายรายงานการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีณวงเวียนใหญ่ธนบุรีเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พ.ศ.
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ชีวิตประจำวันของอดีตผู้นำประเทศในเวลาต่อมาดีขึ้นกว่าตอนแรก สังเล่าไว้ว่าท่านนอนได้มากขึ้นและกินได้เยอะขึ้น เนื่องจากมีคนมาอยู่เป็นเพื่อนด้วย แต่อย่างไรแล้วก็ยังคงผ่านวันเวลาไปได้อย่างยากลำบาก ถึงนอนได้มากก็หลับหลับตื่นตื่นเนื่องจากมีคนเข้าออกโรงพักไหนจะเสียงรถบรรทุกเสียงรองเท้าเดินอยู่ตลอดเวลา เรื่องการนอนนั้นมีข้อมูลระบุว่า จอมพลป.จะพยายามนอนในตอนกลางวันและตอนหัวค่ำมากกว่าตอนกลางคืนโดยนอนได้แป๊บเดียวก็ลุกขึ้นมาเดิน หรือบางทีก็ไปนั่งหลับตาที่เก้าอี้ให้ยุงกินเลือดเล่น ในเวลาว่างจอมพลป.จะมานั่งที่เก้าอี้หลบกลิ่นเหม็นอยู่ข้างลูกกรง ซึ่งสังจะเป็นคนหาเรื่องเล่าต่างๆที่ขบขันมาเล่าให้ฟังรวมถึงดูลายมือให้ท่านอีกด้วยขณะเดียวกันท่านก็พูดคุยกับเขา ช่วยให้คลายเหงาในรั้วกรงด้วยเช่นกัน แม้จะเข้ามาอยู่ในห้องขังแต่ท่าทางของจอมพลป.ก็ยังคงสงบเสงี่ยมเยือกเย็นและรอบคอบ สังเล่าว่าเรื่องรอบคอบนี้เคยมีครั้งหนึ่งท่านรู้สึกเหมือนอาจถูกกรมด้วยไอพิษ จึงรีบแจ้งอาการให้เจ้าหน้าที่ที่ควบคุมทราบเป็นหลักฐาน ทั้งยังบันทึกเรื่องนี้เอาไว้ตามหนังสือที่ท่านอ่าน บันทึกไว้ที่กระเป๋าเดินทางเผื่อหากเกิดอะไรขึ้นก็จะเป็นหลักฐานได้ว่า ท่านไม่ได้ทำอัตวินิบาตกรรมแต่เป็นเหตุจากภายนอก ท่านเป็นคนเกรงใจคนอื่นมากยิ่งขึ้น เมื่อคนที่จ้างมาทำความสะอาดห้อง ท่านก็จะขอให้เขาทำแค่พอประมาณ งานทั่วไปในห้องท่านจะเลือกทำเองเสียหมดไม่เหมือนกับคนที่เคยได้รับความสบายมาเลยแม้แต่น้อย เจ้าของหนังสือเล่าต่อไปว่าเขาเคยพยายามช่วยจอมพลป.ในเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ท่านกลับบอกว่าไม่จำเป็นต้องห่วงอะไรเพราะเป็นทหารผ่านความลำบากต่างๆมาแล้วมากมาย ภาพ จอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงครามรัฐมนตรีและข้าราชการที่มาร่วมในพิธีเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีณวงเวียนใหญ่ธนบุรีเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจปรากฏอยู่ในหนังสือเล่มเดิมระหว่างที่จอมพลป.และสังอยู่ในห้องขังคือความสัมพันธ์ของจอมพลป.และภริยาคือท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงครามกล่าวคือเมื่อถึงเวลากินข้าวท่านผู้หญิงจะมาส่งข้าวให้สามีวันละสามเวลาแม้จอมพลป.จะขอร้องให้ลดลงเหลือสองเวลาท่านผู้หญิงก็ไม่ยอม การมาแต่ละครั้งทั้งสองไม่ได้พูดคุยกันได้เพียงพบแบบห่างๆอย่างไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่ท่านผู้หญิงมักทำเวลามาก็คือการขออนุญาตตำรวจเข้าไปกราบเท้าสามีทุกเวลาตั้งแต่เช้ากลางวันจนถึงเย็น เรื่องนี้ท่านผู้หญิงเคยบอกกับผู้เขียนหนังสือที่หยิบยกมาให้ได้อ่านกันเอาไว้ว่าท่านถือว่าการเคารพบูชาสามีเป็นมงคลของหญิง ทั้งหมดนี้เป็นประสบการณ์ในช่วงชีวิตหนึ่งของจอมพลป.
พิบูลสงคราม ผ่านมุมมองของสังพัฒโนไทยที่เขาเคยพบเห็นซึ่งหลายคนคงไม่เคยทราบมาก่อนอย่างแน่นอน